ส่วนตัวสอง หนึ่ง สอง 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 สามอาจารย์มีหมดสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า เลขสองเนี่ยมาแรงมากๆนะคะมาแรงมากนะคะมียันสองเก้าเลยอะถ้าจะรูดล่างเนี่ยก็รูดสองไปเลยนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพจด้วยนะคะมาช้าแต่ก็มานะคะพี่นันทพรนพเก้ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฟังเพลง สองสามพี่กันเลยกบชัยโยสองสามนะคะสองสี่นี่ดังมากสองสี่ดังมากเฝ้าระวังสามสี่ไว้ให้ดีกันไว้เลยงวดนี้ยังไงก็ต้องถูกหวยกราบสวัสดีพี่แมวนะคะพี่แมวสมพรอภรศักดิ์นะคะยินดีต้อนรับด้วยนะคะยินดีต้อนรับเลยนะ สามตัวล่างงวดนี้นะคะหลายคนบอกอาจารย์แม่นมากเลยแม่นรางวัลเลขหน้า รางวัลเลขหน้าก็ลอตเตอรี่ไหมล่ะนะคะก็ถูกเหมือนกันแหละนะคะเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลสิหลายคนบอกว่าอยากได้สามตัวบนนะคะอาจารย์ก็เก่งให้แม่นเหลือเกินก็คือส่วนมากก็จะเข้ารางวัลเลขหน้าอ่ะวันนี้ไม่เป็นไรนะคะนำสามตัวนี้ไปซื้อเลขล่างแล้วกันนะ เลขล่างก็ซื้อได้นะคะอ่ะสามตัวเด่นประจำงวดนี้นะคะได้แก่เลข เก้า สอง แปดนะคะ ไข่ใบที่หนึ่งนะคะแตกออกมาแล้วนะคะก็คือเก้า สอง แปดนะคะหรือใครชอบเจ็ด สอง แปดหรือห้า สอง แปดก็ซื้อได้อาจารย์เน้นหลักร้อยเนี่ยเลขคี่เลยนะคะฟันธงมาแน่นอนถ้าใครจะวิ่งบนซื้อเลขคี่มีโอกาสถูกหวยยิ่งกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้อาจารย์ขอเก้าแชร์ได้ไหมคะขอเก้าแชร์ได้ไหมเพราะว่าถ้าวิ่งบนอย่างน้อยๆเนี่ยเก้าก็มาแน่ๆแหละนะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะรู้สึกความมั่นใจเนี่ยเลขมงคลเลขคี่จะมาอัดเลยค่ะอัดเลยเลขมงคลพี่วางสเต็ปหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าแล้วพี่จับคู่มีโอกาสถูกสามตัวตรงวันนี้อาจารย์ย้ำให้แล้วนะคะวันนี้ย้ำให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนเลยและใครที่ยังไม่มีกบชัยโยพิมพ์กบชัยโยเพราะกบชัยโยร้ายเพราะฉะนั้นเลขสวยทุกเบอร์นะคะเลขสวยทุกเบอร์และมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆทุกเบอร์นะคะมีโอกาสถูกรางวัลแล้วก็ถูกกันเยอะมากๆนะคะก็อยากจะเน้นให้นะคะอยากจะเน้นให้จริงๆสำหรับสรุปโค้งสุดท้ายก็รีบไปนะเก้าเจ็ดเนี่ยหวยอั้นนะคะหวยอั้นนะสี่สองหนึ่งหวยอั้นนะคะอย่าลืมนะอาจารย์เน้นย้ำให้สี่สองหนึ่งกับเจ็ดสองหนึ่งนะคะทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะคะเลขที่อั้นทั้งหมดนี้นะคะให้ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เลยนะคะ เจ็ดสองหนึ่งนะคะสี่สองหนึ่งเลขวันออกพรรษานะคะ เลขอั้นทั้งนั้นนะคะให้ซื้อเก็บไว้อาจารย์แม่นมากเลยนะสามตัวท้ายนะคะเพราะฉะนั้นใบละ สี่พัน ใบละ สี่พัน ห้าใบก็หมื่นหนึ่ง อ่ะสองหมื่นสิขออภัยนะคะก็เขาบอกว่าแบบนี้นะคะเราทำบุญนะคะเราก็ส่งดวงไปส่งให้ส่งให้ส่งต่ออาจารย์พาลูกศิษย์ทำบุญทุกอาทิตย์คนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยทำบุญทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นเสริมดวงกันนะคะอย่าลืมนะเลขมงคลนะคะเลขมงคลนะคะแล้วก็เลขหลวงพ่อคูณด้วยสองเก้าเก้าสองเนี่ยให้ระวังให้ดีสองเก้าเก้าสอง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลขพวกนี้อั้นหมดแล้วนะคะอั้นหมดแล้วแล้วก็สี่สองหนึ่งเลขวันออกพรรษา สี่สองหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งนะคะอั้นหมดเลยนะคะสำหรับงวดนี้ เป็นปกของเมืองลับแลด้วยใครที่จองปฏิทินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ้ำนาคาใครที่จองย้ำนะคะชื่อทุกชื่ออาจารย์จะนำชื่อขึ้นไปสวดอิติปิโสนับพระเคราะห์ อยู่บนอุทยานภูลังกาเลยข้างบนสุดเลยนะคะอธิษฐานต่อหน้าเศียรนคราชองค์ปู่อือลือเลยนะคะเฉพาะคนที่จองเฉพาะคนที่จองปฏิทินถ้ำนาคานครเมืองนาคินเท่านั้น อันนี้โปรโมทนี่คือข่าวดีอ่านี่คือข่าวดีนะคะวันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะคะใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ส้มหรือติดตามมาทุกครั้งนะคะขอให้เอารายชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะส่งมาให้อาจารย์นะคะเฉพาะคนที่สั่งจองปฏิทินถ้ำนาคานครเมืองนาคินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ต้องก่อนวันที่สิบหกนี้เอาดวงมาอาจารย์ส้มจะนำไปอธิษฐานจิตที่หน้าศาลตำหนักปู่อือลือและจะนำรายชื่อขึ้นไปยังบนอุทยานภูลังกาสักการะต่อหน้าหลวงปู่วังหลวงปู่วังทิติสาโรนะคะโดยที่วัดถ้ำชัยมงคลแล้วก็กราบสักการะบูชาอธิษฐานจิตหลวงปู่เสากันตสีโลด้วยเพราะฉะนั้นโอ้โหดวงบุญสนับสนุนกันมากใครที่ดูอยู่ตอนนี้โอ้โห ทายเข้ามาเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมใครที่นะคะอยากจะได้ชื่อนะคะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะให้อาจารย์ไปอ่านสวดนะคะอิติปิโสนะคะณ อธิษฐานจิตนะคะณหน้าพระพักตร์ปู่อือลือนะคะที่อำเภอบึงโขงหลงนะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะเราก็จะจัดทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะคะเป็นบวงสรวงสักการะปู่อือลือนคราชนะคะโดยที่จะจัดทำวันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะคะและวันที่สิบเจ็ดนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญลงทานนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์ทำบุญร่วมลงทานมาได้นะคะสิบกระปุกยี่สิบกระปุกหรือสี่สิบกระปุกก็ได้นะคะวันที่สิบเจ็ดนี้อาจารย์จะมีลงทานนะคะณหน้าตำหนักศาลเจ้าปู่อือลือนะคะในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะก็คือ สิบเอ็ดโมงนั่นเองนะคะส่วนวันที่สิบแปดเนี่ยเริ่มไลฟ์สด เก้าโมงเก้านาทีเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ส้มนะคะทุกคนหรือใครที่ร่วมทำบุญบ่อยๆหรืออยากดูไลฟ์สดนะคะณถ้ำนาคาก็อย่าลืมกดไว้เลยรอเลยนะ อ่าส่วนสองตัวนะคะสองตัวอาจารย์จับคู่ให้นะคะสองตัวแถวยาวเลย ไปกลับนะไปกลับ นะคะไปกลับนะคะสำหรับสามตัวอ่าสำหรับสามตัว เพราะหนึ่งสามเนี่ยงวดนี้ดังมากแล้วก็แพงมากก็ซื้อบวกแต้มลบแต้มก็คือหนึ่งสองใครไม่มีชุดกบชัยโยก็อย่าลืมซื้อนะคะกบชัยโยในงวดนี้นะคะอาจารย์ซื้อนะคะมาเก็งเฉพาะเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวและอาจารย์จะต้องเลือกที่เป็นใบที่เป็นกบชัยโยด้วยใครที่ไม่มีหายากมากๆนะคะพิมพ์คำว่ากบชัยโยเข้ามาเพราะอาจารย์ดักทางเลขให้ทุกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะก็ดักทางไว้ให้หมด ได้เจ็ดศูนย์นะคะเมื่อกี้ตารางที่สามมีเจ็ดศูนย์ด้วยมีไหมเจ็ดศูนย์นะอาจารย์ดูอ่ะมีเจ็ดศูนย์มีเจ็ดศูนย์นะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะจำได้ไหมคะเดือนสิงหาหวยออกสี่เท่าไหร่นะสี่เจ็ดห้าอ่ะสี่เจ็ดห้า ออกเลขพศ นะคะวันพระราชสมภพนะคะสมเด็จพระพันปีนะคะงวดนี้นะคะระวังเลขพศให้ดีๆงวดนี้ระวังเลขพศให้ดีๆนะคะสำหรับลอตเตอรี่เจ็ดสิบเนี่ยซื้อไว้เลยเพราะครั้งที่แล้วสี่เจ็ดห้าออกสามรางวัลเลขท้ายสองตัวนะอันนี้เก่งไปถึงรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลเลขหน้าสามตัวเลยเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะมากนะคะและลอตเตอรี่ทุกใบเก่งแบบนี้นะคะสังเกตงวดที่แล้วนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวสองแปดห้า สองแปดห้าเป็นเลขสามตัวตรงที่อาจารย์เก่งมาตลอดนะสามหกหนึ่งด้วยนะคะสามหกหนึ่งด้วยเก่งมาเหมือนกันสามหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสามห้าใบมาเลยนะคะ อ่ะพี่เกสรอ่ะรีบ ซี เอฟ เลย จัดเต็มจัดหนักร่ำรวยค่ะ งวดนี้ รวยรวยอย่างเดียวรวยไม่แบ่งใครนะคะรวยไม่แบ่งใคร อ่ะก่อนจะจากกันไปนะคะสำหรับลูกศิษย์ทุกคนทิ้งท้ายไว้เลยละกันประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ของ